ตัวนี้จะเป็น ดอก ขวานขยายแคร้ง เครื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ของลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองนะครับ ลูกค้าสั่งไปคือจะมีอยู่2ขนาดนะครับ ขนาดดอกใหญ่ตัวนี้ จะใช้ขวาน ห้องแคร้ง ข้อเหวี่ยงนะครับ แคร้งตัว ห้องข้อเหวี่ยงนะครับสำหรับสายยืดชักนะครับ ที่ครอบ โตข้อเหวี่ยงแล้วก็ยืดชัก ข้อเหวี่ยงเราจะทำให้ข้อเหวี่ยงโตขึ้นนะครับ ห้องแคร้งจะแคบนะครับ อันนี้จะใช้ขวานขยายให้ห้องแคร้งใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ให้ข้อเหวี่ยงชนกับแคร้งนะครับ ห้องแคร้งครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกเล็กนะครับ ใช้สำหรับขวาน แคร้งเพื่อให้ปลอกสูบมันเข้าไปได้นะครับ ใช้งานคนละตัวกันครับ จะมีดอกเล็กและดอกใหญ่นะครับ อันนี้จะใช้งานบนสว่านแท่นก็ได้นะครับ แล้วก็มิลลิ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้จะโต 15 มิลนะครับ นี่จะโต 15 มิลนะครับ ตรงด้าม เหมาะสำหรับสว่านแท่นที่มีขนาด 5 หุ่นขึ้นไปนะครับ ที่จับดอก 16 มิล ขึ้นไปได้นะครับ แต่ตัวนี้โต 15 มิลนะครับ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ของลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษต่างๆ ที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ เราทำตามสั่งที่ลูกค้าสั่งนะครับ เพราะมีมากมายหลายอย่างครับ เป็นเครื่องมือพิเศษ มันไม่มีตัวเลขเฉพาะตายตัวนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ